ตามประวัติศาสตร์ของเราจะเห็นได้ว่า คราวใดที่ชาวไทยมีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ชาติก็รอดพ้นจากภัยพิบัติสู่ความเจริญรุ่งเรือง แต่คราวใดที่ขาดความสามัคคีกลมเกลียวกัน ก็ต้องประสบเคราะห์กรรมทั้งชาติ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือ
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแม็กกี้ประชยาประหยัดนะครับกับรายการสวัสดีบางแสนกันเช่นเคยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้น้องจูนของเราติดภารกิจนะครับเลยส่งแม็กกี้มาแทนครับผมวันนี้แม็กกี้มาที่เทศบาลเมืองแสนสุขครับซึ่งมีอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ทางเทศบาลนั้นได้จัดขึ้นเกี่ยวกับขยะครับนั่นคือโครงการบริหารจัดการขยะอันตรายโครงการนี้ความเป็นไปเป็นมาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตามไปพูดคุยกันข้างในกันดีกว่าครับ
วันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปาก
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้กำลังยืนอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับว่าความเป็นไปเป็นมาอย่างไรครับสวัสดีครับนายกครับ กับโครงการบริหารจัดการขยะอันตรายครับนายกอยากจะทราบความเป็นไปเป็นมาของโครงการนี้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ก็จริงๆเทศบาลเราตอนนี้กำลังจะปรับกระบวนการเรื่องขยะทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะขยะของเสียนะครับแต่นี้เราทำไปแล้วเราอยากจะแยกให้เป็นส่วนๆว่าขยะตรงนี้เพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านเราเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือว่าทิ้งรวมกันหมดเลยนะครับเพราะตอนตอนที่ว่าเราวางแผนใหม่ว่าในปีงบประมาณห้าหกเราจะมีการบริหารจัดการขยะใหม่ทั้งหมดโดยมีการคัดแยกขยะรีไซเคิลนะครับที่เอาไปแยกพลาสติกหรือว่าต่างๆนานาที่นำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยรวมถึงขยะที่การบริหารขยะที่มีประสิทธิภาพก็ต้องนึกนึกถึงขยะมีพิษด้วยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านไม่ทราบ
ครับ
ว่าพวกนี้ถ้าเราไปทิ้งรวมแล้วถ้าเกิดไปหมักหมมรวมกันเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดมลภาวะที่เป็นอันตรายได้นะครับเกิดอาจจะมีการระเบิดหรือการรั่วไหลของสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับอย่างเช่นพวกถ่านไฟฉายต่างๆในรวมไว้นานๆเข้ามันก็จะมีสารที่เป็นกรดเนี่ยไหลออกมารวมกันก็เป็นอันตรายนะครับพวกหมึกต่างๆหมึกพิมพ์ในเครื่องปรินเตอร์หลอดไฟเนี่ยฮะก็ทุกอย่างเป็นแถบเป็นพิษเราก็อยากจะเริ่มทำโครงการนี้ก่อนเป็นการประชาสัมพันธ์ในการเบื้องต้นก่อนเท่านั้นครับ
ครับผม ครับผมก็คือประเด็นหลักๆของโครงการนี้ก็เกี่ยวกับขยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม็กกี้จะมาขอพูดถึงประเด็น ขยะก่อนครับนายกครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้ถ้าพูดถึงขยะในเขตพื้นที่บางแสนของเราเนี่ยมันลดลงหรือมันเพิ่มขึ้นครับ
แน่นอนครับต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนเนื่องจากตอนนี้ชุมชนในเขตแสนสุขเนี่ยเติบโตมากนะครับโดยเฉพาะในรอบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยคอนโดมิเนียมหอพักต่างๆนานาได้เกิดขึ้นและโดยเฉพาะหลังน้ำท่วมตอนนี้บางแสนเป็นสถานที่ที่คนย้ายมาอยู่ค่อนข้างจะมากนะครับซึ่งทำให้ขยะตามมาด้วยปัญหาขยะก็จะไหลล้นทะลักเมืองเข้ามาเราก็จะมีความจำเป็นที่ต้องวางแผนล่วงหน้าในการบริหารจัดการขยะซึ่งขยะมีพิษก็จะมากขึ้นตามด้วยนะครับเราก็เลยต้องเริ่มในวันนี้เพื่อที่จะทำต่อไปเรื่อยๆเพราะตรงเรื่องขยะเนี่ยต้องใจเย็นแล้วก็ต้องอาศัยปลูกจิตสำนึกแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ต่อเนื่องว่าตรงนี้เราควรจะเป็นหน้าที่ของประชาชนให้แยกไม่ใช่ว่าทุกอย่างยกให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ซึ่งบางทีเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถแยกได้หมดเนื่องจากรวมไว้กว่าจะมาแยกหลอดไฟหรือว่าถ่านไฟฉายเล็กๆอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ได้เป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลยต้องก่อให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา
ถูกต้องครับ ครับผมโครงการนี้นะครับระยะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่เมื่อไหร่นานแล้วหรือยังนะครับแต่ในเรื่องของโครงการนี้น่าจะมีสืบเนื่องไปอย่างตลอดแน่นอนเริ่มต้นนานหรือยังครับหน่วยงานไหนดูแลบ้างครับ
จริงๆถามว่าเริ่มนานหรือยังจริงๆนโยบายเริ่มมานานแล้วนะครับตั้งแต่เข้ามาเป็นมีโอกาสได้มาเข้าบริหารเมืองก็ให้นโยบายทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ดูแลนะครับแต่ว่าการปฏิบัติเนี่ยคงค่อยๆทำอย่างต่อเนื่องจนเราประสานกับกรมควบคุมมลพิษด้วยเนื่องจากว่าเราก็ยังไม่ได้มีความรู้ด้านนี้นะครับประกอบกับอุปสรรคคือ
ครับผม
ถามว่าขยะพวกนี้ได้มาเทศบาลเอาไปกำจัดอย่างไรมันก็ต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะเทศบาลเองเราก็ไม่มีอุปกรณ์หรือว่าสถานที่ที่ทำลายขยะมลพิษเหล่านั้นเพราะฉะนั้นต้องหาหน่วยงานมารับช่วงต่อซึ่งก็ไม่สะดวกซึ่งตอนนี้ผมไปได้มีโอกาสได้ไปเชียงใหม่เห็นทางท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เนี่ยท่านได้ทำโครงการนี้เราก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็เป็นโครงการที่ทางเชียงใหม่ได้นำร่องแล้วเราก็เลยอยากให้ตรงนี้เกิดขึ้นก็เลยประสานไปที่กรมควบคุมมลพิษนะครับให้เขาสนับสนุนตรงนี้มาแล้วอนาคตเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะยากเทศบาลสามารถนำไปทำเองแล้วขยายไปทุกชุมชนได้
ครับผมถ้าพูดถึงโครงการนี้นะครับขั้นตอนนะครับของโครงการนี้มีอะไรบ้างครับในส่วนของรายละเอียดครับ
ก็ขั้นแรกก็คงเป็นการเปิดตัวโครงการเพื่อจะประชาสัมพันธ์ก่อนให้ประชาชนโดยวันนี้เราเชิญ
ครับ
สี่สิบสาม ชุมชนในเขตแสนสุขเข้ามาเพื่อให้ไปกระจายข่าวนะครับ สองก็คือการฝึกอบรมในวันนี้ว่าขยะประเภทไหนสามารถจะมาทิ้งในจุดทิ้งขยะอันตรายได้บ้างสามก็คือเป็นการตัวอย่างห้าจุดนะครับในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขมบุรพาต่างๆเราจะไปตั้งไว้เป็นจุดนำร่องวันนี้คือเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วเราก็คงจะทำต่อเนื่องอาจจะเป็นแผ่นพับในการสวัสดีบางแสนหรือว่ารายการต่างสื่อเทศบาลเนี่ยเราก็จะทำต่อเนื่องนะครับเพื่อให้โครงการนี้หยุดไม่ได้คือต่อไปนี้ทำแล้วเนี่ยจะต้องทำต่อเนื่องไปจน จนชั่วลูกชั่วหลานจะไม่ได้ต้องทำนะครับซึ่งวิธีการก็คงต้องคอยให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เป็นหลักนะครับแล้วก็เพื่อจะปลุกจิตสำนึกต่อไป
ครับผมพูดถึงโครงการดีๆแบบนี้นะครับนายกคิดว่าจะส่งผลนะครับแล้วก็ใครจะเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ที่สุดครับ
แน่นอนครับก็คือประชาชนในเขตแสนสุขเราเองนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับซึ่งประชาชนเนี่ยถามว่าอาจจะไม่ได้เห็นผลทันตาเห็นแต่จริงแล้วมันเป็นภัยซ่อนนะครับถ้าเรายังไม่เก็บเนี่ยอาจจะให้เกิดสารก่อโรคมะเร็งโรคที่เกิดจากสารพิษเนี่ยมากมายนะครับซึ่งตัวเราเนี่ยไม่รู้เพราะว่าตอนนี้สังเกตได้ว่าคนที่ป่วยจากสารพิษเนี่ยเยอะนะครับแต่มักจะไม่รู้ตัวอาจจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในร่างกายเรื่อยๆเนี่ยจนทำให้ป่วยเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นตรงนี้เราถ้าเราทำในตอนนี้ในอนาคตลูกหลานของเราก็อาจจะห่างไกลในพวกโรคที่เกิดจากสารพิษเหล่านี้มากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะมีพวกสารที่ทำก่อให้เกิดระเบิดก็จะอยู่ในพวกนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการเหมือนว่าการป้องกันภัยด้วยนะครับ
ครับผมเมื่อช่วงเช้านะครับก่อนที่จะมีพิธีเปิดของโครงการนี้นะครับเมื่อกี้ได้เข้ามาในที่ห้องประชุมตรงนี้แอบได้ยินว่ามีการให้สอดส่องดูแลบุคคลที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่ใครที่แจ้งจะได้อะไร รางวัลอะไรอย่างนี้รายละเอียดเป็นไงครับ
ใช่ คืออย่างที่บอกว่าเทศบาลแสนสุขโดยตัวผมเนี่ยเราจะทำโครงการเราเราทำครบวงจรนะครับถามว่าขยะตรงนั้นที่เราทิ้งเนี่ยหนึ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราไม่อยากทำหรอกครับเป็นโครงการสุดท้ายที่เป็นเราจริงเราโฮไว้หรือว่าถือตรงนี้ไว้ประมาณสัก
ครับผม
สองสาม ปีแล้วไม่ยอมทำสักทีถามว่าทำไมเพราะเราไม่อยากมีการใช้หลักนิติศาสตร์เราอยากใช้หลักรัฐศาสตร์คือการเจรจาการขอความร่วมมือแต่ไม่มีการได้ผลเท่าเท่าที่ควรนะครับนักท่องเที่ยวหรือประชาชนเนี่ยยังขาดจิตสำนึกในการทิ้งขยะนึกจะทิ้งก็ทิ้งเลย
ครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเวลาจะขึ้นรถตัวเองกลับบ้านเที่ยวบางแสนเสร็จก็บางคนสูบบุหรี่ก็โยนก้นบุหรี่ทิ้งทะเลหลอดช้อนส้อมเล็กๆซึ่งมันเก็บยากนะครับแล้วก็ถามเวลาจะขึ้นรถกินลูกชิ้นปิ้งหรือทุกอย่าง
ครับ
ยัดไปใต้รถพอรถถอยไปลมพัดปลิวขยะเกลื่อนเมืองก็จะเป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่ซึ่งก็ทำไม่ทันอยู่แล้วเราก็ถึงจำเป็นที่ว่าน่าจะต้องมีส่วนร่วมและช่วยกันทุกฝ่ายไม่ใช่ว่าเทศบาลหรือผู้ที่มีหน้าที่เก็บขยะเก็บเก็บให้ตายก็ไม่หมดเพราะฉะนั้นเราต้องลงโทษแล้วก็ให้เขารู้ว่าเขาทำผิดนะครับเราก็เลยจะมีต้องมีการจับปรับด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ารางวัลนำจับผู้ที่เป็นชี้เบาะแสก็จะได้ด้วยครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่จริงแล้วตรงเงินตรงนี้เราไม่ได้อยากได้เป็นรายได้
ครับผม ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่เตือนแล้วไม่ฟัง
ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ถือว่าเราต้องใช้กฎหมายเข้ามาในที่สุด
ครับผม
หลังจากที่ต้องการใช้หลักการทูตนะฮะไม่ไม่สำเร็จก็จำเป็นจะต้องใช้ครับเพราะงั้นก็เลยต้องฝาก คนในเขตด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องนักท่องเที่ยวเราช่วยกันนะครับเพราะตอนนี้ไปที่ไหนเขตแสนสุขเห็นแต่ขยะนะครับเทศบาลเราก็เหนื่อยเราก็ไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงถ้าพูดตามตรงนะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะใช้วิธีการบริหารขยะให้ดีขึ้นขึ้นไปในปีงบประมาณหน้า
ครับผมพูดถึงในเรื่องของอนาคตนะครับเกี่ยวกับการกำจัดขยะต่างๆนะครับไม่ใช่เฉพาะจำเพศขยะอันตรายยังจะมีโครงการอื่นๆตามมาไหมครับ
ก็แน่นอนครับปีนี้เนี่ย โรงกำจัดขยะของเทศบาลแสนสุขที่อยู่ในเขตบางพระนะครับก็คิดว่าไม่น่าเกินสามปีสูงสุดบ่อขยะที่เราใช้ฝังกลบทุกวันนี้จะเต็มอย่างที่ผมบอกว่าจากสมัยก่อนเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบตันตอนนี้ปาเข้าไปเฉลี่ยวันละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตันแล้วนะครับและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เป็นระบบฝังกลบเนี่ยมันค่อนข้างจะล้าหลังและเป็นระบบที่ล้าหลังซึ่งควรจะยกเลิกซึ่งผมคิดว่าในประเทศไทยมีไม่กี่ที่ที่คิดเหมือนเรานะครับแสนสุขเราจะต้องเดินนำหน้าเขาเราก็จะมีการคัดแยกขยะตอนนี้เทศบาลได้ประชุมแล้วตอนนี้ประชุมคณะกรรมการร่าง ที โอ อาร์ ที โอ อาร์ ก็คือการ เป็นเหมือนสัญญานะครับในการร่างที่จะจัดจ้างหรือว่าการทำสัญญาร่วมกับคนอื่นให้มากำจัดขยะในเขตเราคือจะมีการนำขยะไปรีไซเคิลนะครับแยกพลาสติกแยกสิ่งวัสดุเสียได้เอาไปทำประโยชน์อื่นเช่นไปทำปุ๋ยไปทำหมักเป็นไบโอแก๊สนะครับทำน้ำมันดีเซลเอามาใช้ในหน่วยงานเทศบาลจะได้ประหยัด น้ำมันที่ใช้ในรถเก็บขยะด้วยนะครับตรงนี้เราเริ่มเริ่มทำแล้วนะครับปีงบประมาณหน้าแน่นอน
ครับผม
ซึ่งก็จะเป็นการลดพื้นที่การฝังกลบลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือฝังกลบเนี่ยผมว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็ไปทำเป็นเงินเป็นทองหมดสามารถบริษัทที่เอาไปก็จ่ายค่าขยะให้ทางเทศบาลเราก็จะมีคนบริหารจัดการขยะให้เราเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการขยะก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับผมเรียกว่าในอนาคตนะครับจะมีโครงการดีๆนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับการกำจัดขยะต่างๆในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุขของเราอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องขอฝากโครงการนี้ไว้ด้วยกับโครงการบริหารจัดการขยะอันตรายที่เป็นอีกหนึ่งโครงการใหม่นะครับของทางเทศบาลเมืองแสนสุขที่ตอบรับนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ในเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมทัศนียภาพของเทศบาลเมืองแสนสุขของเราครับวันนี้ขอบคุณนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขด้วยครับที่มาพูดคุยกับโครงการของเราครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับด้านหลังของแม็กกี้ตอนนี้นะครับกำลังมีพิธีเปิดโครงการบริหารจัดการขยะอันตรายกันครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ
วันนี้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะ
ก็ตามที่ทางพิธีกรได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า ทางเทศบาลเมืองแสนสุขของเราเนี่ยได้มีผู้บริหารกับสมาชิกสภาที่วันนี้ได้เข้ามาต้อนรับพวกท่านนะครับรวมถึงวันนี้เรามีชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับทั้งท่านประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลเมืองแสนสุขเรามี สี่สิบสาม ชุมชนนะครับตอนนี้ประชากรของเทศบาลเนี่ยถ้าลงทะเบียนกับเราได้มี สี่หมื่นสามพัน กว่าคนนะครับแต่จริงแล้วอยู่เนี่ยเกินแสนนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยบูรพาของเราเนี่ยก็ตอนนี้มีนักศึกษาทั้งหมดปีนี้นะครับ ห้าหมื่นสองพัน กว่าคนแล้วนะครับก็ทางท่านอธิการบดีก็คงแจ้งว่าอาจจะบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยกลางกลางปีก็อาจจะเหลือประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าคนที่เป็นประชากรแฝงนะครับ
สวัสดี บางแสน
พ่อมารับแล้วนะลูก เป็นไรอ่ะลูก
ดื่มแล้วขับ รับไม่ได้
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ด้านหลังของแม็กกี้นะครับเป็นการอบรมแล้วก็บรรยายนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนการคัดแยกขยะครับ
ติดเอาไว้ถามว่าบ้านเราเนี่ยยังอันตรายอยู่ไหมยังอันตรายอยู่แน่ใจได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นั่งตรงนี้ไม่อ่านใช่ไหมคะ บางทีหนูก็ไม่อ่านบางทีเราใช้กันเป็นประจำใช้จนลืมไปว่าเอ้ยมันมันเป็นของอันตรายนะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจะทำยังไงนะคะแต่มันต้องเกิดจากพิษชนิดเฉียบพลันเดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะกระป๋องยาฆ่าแมลงกินยาฆ่าแมลงตายตายไหมคะนี่คือพิษขนาดเฉียบพลันนะคะแต่ว่าพิษที่เป็นพิษสะสมสารปลอดเนี่ยจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังก่อนอย่างแรกเลยนะคะเหงือกบวมอักเสบเลือดออกง่ายปวดท้องท้องร่วงอย่างรุนแรง
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้นะครับยืนอยู่กับผู้ที่เรียกว่าเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาและมาพูดคุยรายละเอียดของโครงการกับเขาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะชื่อสุปาจรีศรีปิยบุตรนะคะชื่อเล่นชื่อแจ้งค่ะเป็นนักวิชาการสุขาภิบาลนะคะเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ
ครับผมคุณหมอครับกับโครงการบริหารจัดการขยะอันตรายนะครับโครงการนี้คุณหมอใช้ชื่อว่าคุณหมอใช่ไหมครับ
เรียกหมอแจ้งก็ได้ค่ะ
หมอแจ้งนะครับหมอแจ้งคุณหมอเป็นคนดูแลโครงการนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นโครงการเอ่อเป็นโครงการที่ท่านนายกเองนะคะก็อยากให้บริหารจัดการขยะอันตรายในบ้านเรานะคะก็ได้นำดำริจากท่านนายกนะคะมาปฏิบัติทำโครงการต่อซึ่งก็เป็นผู้ดูแลโดยตรงค่ะ
มันเป็นยังไงครับโครงการนี้มันมีอะไรบ้างครับ
โครงการนี้นะคะจริงๆแล้วเราเริ่มมาตั้งนานแล้วนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้จะเป็นพิธีมอบนะคะมอบจุด ชุดภาชนะนะคะสำหรับทิ้งของเสียอันตรายนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเราเริ่มจากการที่เรารณรงค์นะคะให้ประชาชนนำขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะไม่ว่าจะเป็นพวก เครื่องปรินเตอร์นะคะเครื่องเล่นวิดีโอเครื่องเล่นซีดีนะคะนำมาทิ้งร่วมกับเทศบาลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการรณรงค์ในเรื่องของการ
ครับ
คืนซากแบตเตอรี่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะและในวันนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของการจัดชุดภาชนะนะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะเป็นชุดภาชนะทิ้งของเสียอันตรายนะคะก็จะมีหลายๆช่องด้วยกันนะคะจุดที่เราไปติดตั้งนะคะมีทั้งหมดห้าจุดนะคะปีนี้เป็นเป็นปีนำร่องนะคะสถานที่แรกที่เราไปตั้งเลยก็คือเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะเพราะว่าเป็นโครงการของเราเราต้องเริ่มต้นที่เราก่อนนะคะสถานที่ที่สองก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะตรงนี้เนี่ยประชาชนซึ่งเป็นผู้ประกอบการค้าหรือนักท่องเที่ยวที่ทราบโครงการแล้วนำขยะอันตรายมาเนี่ยสามารถที่จะนำไปหย่อนไว้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้นะคะสถานที่ที่สามก็คือในเขตเทศบาลของเรานะคะมีมหาวิทยาลัยอยู่ซึ่งเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้นำในเรื่องเหล่านี้เราก็จะตั้งอยู่ที่ตึกภปรนะคะหนึ่งจุดนะคะสถานที่ที่สี่ก็คือในส่วนของตลาดหนองมนนะคะตลาดหนองมนตรงนี้ก็จะให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการค้าเนี่ยได้นำไป
ครับผม ครับ ครับผม อืม
ได้นำขยะไปไปตั้งวางซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะ มีการจัดเก็บสัปดาห์ละหนึ่งครั้งในทุกที่ก็คือทุกวันศุกร์นะคะนำมารวบรวมแล้วก็ส่งกำจัดขยะต่อไปค่ะ
ครับผมพูดง่ายๆก็คือไอ้เจ้าตู้ข้างหลังของแม็กกี้ตรงนี้เนี่ยเป็นพระเอกของโครงการนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นตู้เหมือนตู้คัดแยกขยะ
ใช่ค่ะ
นะครับที่เราจะให้นะครับคนที่มาทิ้งเนี่ยคัดแยกได้ถูกประเภทแล้วก็ง่ายขึ้นแล้วก็ง่ายต่อทางหน่วยงานแล้วก็โครงการในการที่จะไปทำลายด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอนาคตข้างหน้านะครับจะมีการขยายจุดในเรื่องของการที่จะเอาตู้นี้นะไปวางให้เยอะกว่านี้ไหมครับ
ในอนาคตข้างหน้านะคะก็คือได้วางแผนไว้แล้วสำหรับปีหน้าเราก็จะเพิ่มอีกห้าจุดนะคะซึ่งจะเป็นจุดไหนบ้างก็ต้องขอสำรวจดูก่อนว่าพื้นที่บริเวณไหนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขที่ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวนิยมที่จะไปนะคะแล้วก็สะดวกต่อการจัดเก็บด้วยนะคะ
ครับผม
ในส่วนของข้างหลังนี้นะคะก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะตรงนี้เพราะว่าเรานำโมเดลมาก่อนนะคะในช่องต่างๆที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยต่อไปเราจะมีการติดป้ายนะคะว่าช่องไหนเนี่ยสำหรับทิ้งขยะประเภทไหนนะคะ
ครับผมเอ่อคิดว่าจะเสร็จสมบูรณ์และพร้อมที่จะแบบว่าใช้งานได้เต็มอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ รองรับใช่ไหมอ่าค่ะ ประมาณวันจันทร์นี้ค่ะสามารถที่จะนำขยะมาทิ้งได้เลยค่ะ
วันจันทร์นี้ ครับผมก็เรียกว่าเดือนหน้าเดือนสิงหา
เดือนสิงหา
เดือนสิงหานะครับเราจะได้เห็น
ต้อนรับวันแม่เลย
แน่นอนเราจะได้เห็นตู้นี้ตามจุดต่างๆห้าจุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับใครที่มีขยะ
อ่าค่ะ
ประเภทที่ว่าเป็นขยะอันตรายก็เอาไปทิ้งตรงนี้ได้
อันตราย ไปทิ้งได้เลยค่ะ
ผลเสียของพวกขยะอันตรายถ้าเกิดไม่ได้ทิ้งในตู้นี้แล้วเราเอาไปทิ้งตามจุดต่างๆอย่างเช่นถังขยะธรรมดาหรือว่าไม่ทิ้งลงขยะเลยผลเสียหลักๆมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
อ่าฮะ อือฮึ ผลเสียหลักๆที่เกิดขึ้นแน่นอนเลยค่ะผลเสียที่เกิดกับร่างกายของคนที่สัมผัสโดยตรงนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีขยะอันตรายประเภทยาฆ่าแมลงนะคะถ้าเราไปทิ้งรวมกับขยะทั่วไป
อืม ครับผม
อย่างแรกเลยที่น่าจะเจอก็คืออาจจะเป็นคนคุ้ยขยะนะคะหรือว่าพนักงานเก็บขยะของเราเองนะคะซึ่งต้องสัมผัสกับขยะตลอดเวลาอาจจะเจอสารกัดกร่อนนะคะเจอน้ำกรดน้ำกรดหรือว่าสารพิษที่ตกค้างอยู่ในขวดนะคะโดนผิวหนังทำให้เกิดเกิดอันตรายแล้วก็เกิดเป็นโรคได้นะคะอันนี้ก็คือโดยตรงชัดเจนนะคะ
ครับ นะครับเอ่อแล้ว แพงไหมครับถ้าเราพูดถึงเจ้าพระเอกของเราตู้นี้นะครับในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในการที่จะ
โอ้โห
เอาไปตั้งตามจุดต่างๆ
แพงไหมก็ ก็ถือว่าเทศบาลสามารถที่จะลงทุนนะคะเพื่อช่วยเหลือแล้วก็เพื่อช่วยกัน รณรงค์นะคะในเรื่องของการจัดการขยะให้จริงจังตรงนี้เนี่ยเรื่องแพงไม่แพงเนี่ยท่านนายกไม่เกี่ยงเลย
เพราะฉะนั้น
ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ
ปีหน้านะครับเราเห็นตู้นี้ทั่วบางแสนอย่างแน่นอน
ทั่วบางแสนแน่นอนค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่มาแนะนำโครงการดีๆแล้วก็ตู้กำจัดขยะอันตรายตรงนี้ให้กับรายการสวัสดีบางแสนของเราครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบ
สวัสดี บางแสน
คนเฒ่าคนแก่ตามต่างต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นสูบยาเส้นนี้เยอะมากนะฮะ แล้วถามว่า ยาเส้นก็ไม่ได้แตกต่างกับบุหรี่ครับยาเส้น หรือบุหรี่ก็คือตัวเดียวกันและก็ถามว่าทำให้เกิดมะเร็งได้ทั้งสองอย่างนะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะฮะต่อร่างกายถ้าจะเลิกเนี่ยมันคงเลิกยากผมว่าพอนึกขึ้นมาได้นะครับหันไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแทนครับพอจะหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบนะครับ ผมว่าตัดสินใจ ทิ้งซะนะฮะไปปลูกต้นไม้หรือว่าไปหยิบผลไม้มาเคี้ยวแทนมายังเกิดประโยชน์ให้กับร่างกายมากกว่าครับ
สูบยาเส้น บุหรี่ซอง ตายเหมือนกัน เลิกบุหรี่และยาเส้น โทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
ที่ห้องประชุมชั้นสี่เทศบาลเมืองแสนสุข นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้จัดแผนประชุมพัฒนา สาม ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงของเทศบาลเมืองแสนสุข โดยมีคณะกรรมการพัฒนา ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข นักวิชาการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองแสนสุข โดยโครงการที่สำคัญทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้เพิ่มเข้าไปในแผนปีนี้ คือการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณชายหาดบางแสน โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น บริเวณชายหาดบางแสนต้องประสบพบกับปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง โดยเฉพาะเขื่อนกั้นบริเวณหาดวอนภา ที่น้ำทะเลกัดเซาะเขื่อนกั้นคลื่นจนพังทลายลงไป เป็นระยะทางที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขต้องซ่อมแซมกว่า สองร้อย เมตร ซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม พร้อมกับได้รับเงินงบประมาณเพื่อทำการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และการออกแบบแก้ไข พร้อมกันนั้นทางเทศบาลจะจัดเตรียมหางบประมาณเพิ่มเติมและสนับสนุนในการแก้ไขปัญหานี้พร้อมกัน เตรียมปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดทั้งหาดวอนภาอีกด้วย ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญ คือการติดตั้งกล้องวงจรปิดในเขตเทศบาลแสนสุข โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองแสนสุขในการติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดที่เสี่ยงต่อการก่อปัญหาอาชญากรรม โดยทางสถานีตำรวจภูธรเมืองแสนสุขได้รวบรวมจุดเสี่ยง เพื่อให้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้กำหนดจุดที่ควรเร่งดำเนินการติดตั้งต่อไป ภายหลังจากการประชุมแผนพัฒนา สาม ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งในโครงการที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขจะเร่งดำเนินการ คือโครงการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดเสี่ยงต่างๆรอบเมืองบางแสน โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนโครงการดังกล่าว ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรเมืองแสนสุขในการวิเคราะห์จุดเสี่ยงที่อันตราย โดยในเบื้องต้นจะดำเนินการติดตั้งบริเวณทางแยกต่างๆกว่า ยี่สิบ จุด เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน เนื่องจากทั้งเมืองบางแสนในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีปริมาณรถยนต์ของนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยจะดำเนินการติดตามลำดับจุดที่เสี่ยงมากที่สุดก่อน ก่อนที่จะทยอยติดตั้งให้ครบทั้ง ยี่สิบ จุดต่อไป ซึ่งกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งเพิ่มเติมนี้จะเชื่อมโยงกับที่มีอยู่แล้วตลอดหาดบางแสน ที่ติดตั้งเพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว โดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดตั้งงบประมาณหลายล้านบาท เพื่อใช้ในการติดตั้งกล้องวงจรปิดนี้ทุกปี โดยในอนาคต เทศบาลเมืองแสนสุขจะเร่งดำเนินติดตั้งกล้องครอบคลุมทุกพื้นที่จุดเสี่ยงในเมืองบางแสน เพื่อหวังว่าเป็นการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ยาเสพติด ในพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุขอีกด้วย ที่ศูนย์กำจัดขยะเทศบาลเมืองแสนสุข ได้จัดกิจกรรมโครงการตรวจสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้เนื่องจากเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดสรรพื้นที่กำจัดขยะแบบฝังกลบในเขตพื้นที่ตำบลบางพระ และทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้เล็งเห็นถึงสุขภาวะ และสุขภาพของประชาชน ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงกับศูนย์กำจัดขยะ จึงได้จัดโครงการตรวจสุขภาพประจำปีขึ้นต่อเนื่องทุกปี โดยในครั้งนี้ได้คณะพยาบาลและแพทย์จากโรงพยาบาลส่งเสริมศูนย์สุขภาพอนามัยที่สามในการตรวจร่างกายโดยได้ทำการตรวจเลือดเอ็กซเรย์ทรวงอกตรวจคัดกรองโรคเบาหวานความดันตรวจหาสารบ่งชี้โรคมะเร็งโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งนี้นายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขได้เดินทางมายังศูนย์กำจัดขยะเพื่อสอบถามความเป็นอยู่ของชาวบ้านในละแวกนี้พร้อมกับได้ทำการแจกข้าวสารให้กับชาวบ้านและพนักงานที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจอีกด้วยโดยมีชาวบ้านเข้าร่วมกิจกรรมโครงการดังกล่าวกว่าร้อยคนเลยทีเดียว ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุขกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองแสนสุขจัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนายณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเป็นประธานในการเปิดงานซึ่งเทศบาลเมืองแสนสุขจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของสตรีสากลและบทบาทสตรีในโลกยุคปัจจุบันเพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและภาวะผู้นำไม่ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบันโดยประเทศไทยนั้นได้กำหนดให้วันที่ แปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลตามที่องค์การสหประชาชาติกำหนดไว้ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้เลื่อนการจัดกิจกรรมมาเป็นวันที่ แปด สิงหาคมเนื่องจากในช่วงวันที่ แปด มีนาคมนั้นประเทศไทยยังอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูประเทศจากวิกฤตการณ์มหาอุทกภัยตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงต้องเลื่อนมาจัดในวันที่ แปด สิงหาคมแทนและเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวโรกาสเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาอีกด้วยและเพื่อเป็นการรำลึกถึงการต่อสู้ของสตรีเพื่อให้ได้มาซึ่งความเสมอภาคการพัฒนาและสันติภาพซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้ให้ความสำคัญกับบทบาทของสตรีในการมีส่วนร่วมพัฒนาท้องถิ่นมาโดยตลอดและเพื่อเป็นการสนับสนุนให้สตรีมีบทบาทเท่าเทียมกันระหว่างชายและหญิงในทุกๆด้านและยังเป็นโอกาสที่ดีที่สตรีทุกคนจะได้ร่วมดำเนินกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขยังได้เชิญวิทยากรจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีในการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะผู้นำกับบทบาทสตรีและสตรีกับการพัฒนาบุคลิกภาพและวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีในการบรรยายในเรื่องของสตรีกับการพัฒนากองทุนบทบาทสตรีโดยมีสตรีในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุขเข้าร่วมโครงการนี้มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการสวัสดีบางแสนแล้วครับอย่าลืมครับสำหรับคุณผู้ชมครับที่มีเรื่องอยากจะร้องเรียนมีเรื่องอยากจะแนะนำนะครับสามารถแจ้งผ่านรายการสวัสดีบางแสนของเราได้ครับง่ายๆครับส่งมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ ที บี แล้วตามด้วยข้อความที่อยากจะร้องเรียนหรือว่าอยากจะแนะนำเกี่ยวกับปัญหาต่างๆแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ครับรวมถึงสายด่วนของเราด้วยครับหนึ่งหนึ่งสามสองอ้อแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถนะครับกรอกข้อความนะครับที่อยากจะร้องเรียนที่อยากจะแนะนำนะครับทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวส์แล้วส่งมาที่เทศบาลเมืองแสนสุขของเราครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วกับสวัสดีบางแสนกับผมแม็กกี้ปัชญาประหยัดและเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล